นี้วันที่ 3 เมษายน 2565 หลวงพี่ประเวศ สุขิโต ว่ากำลังออกเชื่อมฐานรองรับหลอดไฟ ไฟสนาม LED รุ่นใหม่ ศาลาโดมอเนกประสงค์วัดหนองหัวฟาน มีโยมอภิชัย เพ็ญภาสกุลได้มาอำนวยความสะดวกบริการ หลวงพี่ มันจะลงได้ไหม หลวงพี่ว่า นกตัวน้อย กันนกตัวน้อยเลยเด้อ พวกนกกอดนกอะไรด้วยหลวงพี่ ฮะ <laughs> นกกระจอกกันไม่ได้นี่ นะ อันนี้ก็เป็นกำลังออกเชื่อมฐานรองรับ ฐานรองรับไฟสนาม LED ซึ่งก็ซื้อมาสองชุด 7,000 กว่าบาทด้วยกัน อันนี้ก็เป็นไฟลีด LED DOB ดอป กาต้า 400 วัตต์ เป็นชุดไฟสนาม LED ก็เป็นไฟรุ่นใหม่ ก็จะลองทดลองใช้ดูก่อน ถ้าดีก็จะได้บอกกล่าวต่อๆ กันไป